กรี๊ดลั่นบ้าน นางเอกดังแจ้งข่าวดีชวนเอศุภชัยไปงานวิวาห์ที่ LA ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาวแล้งสำหรับนางเอกสาวชื่อดัง ปูไปรยา ที่เตรียมเข้าพิธีวิวาห์กับว่าที่เจ้าบ่าวชาวต่างชาติอายุห่าง สิบสอง ปีที่จะจัดงานขึ้นในปลายปีนี้ที่ LA ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับฮือฮา แสดงความยินดีล้นหลาม ล่าสุด เอ ศุภชัย ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว แอท เอ ขีดล่างสุภาชัยหนึ่งเผยโมเมนต์น่ารักรักคู่กับสาวปู พร้อมแคปชั่นระบุว่า ลูกสาวน้องปูไปรยาสวนดอกไม้มาบอกข่าวดีถึงบ้านชวนพี่เอไปงานแต่งปลายปี ยินดีกับน้องปูด้วยนะคะ เจอกันที่ LA นะคะ แอดปรายลันแบก